Um, that would show that you are actually showing up.
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาถึงที่ทำงานแล้วพี่น้องมื้อนี้เข้างานเที่ยง ถึง
It's supposed to be that you get money for so much time as long as you are actually going there for it.
อ่า สิบ ถึงสี่ทุ่มอืม บ้านเขาจะสิบโมงเนาะค่อย ลง
And you prove that by showing
ถึงสี่ทุ่มก็ทำงานแปดชั่วโมงพี่น้องมื้อนี้ทำงานแปดชั่วโมง
that you out whatever have gone there for.
ก็รวมทั้งหมดก็เก้าชั่วโมงรวมถึงเวลาเบรกจ้ะพี่น้องอืมก็ตอนนี้ก็นั่งรอเข้างานอยู่จ้ะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะอยู่บ้านเราก็ห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนแล้วพี่น้องอืมก็มาถึงงานนั่นล่ะมานั่งอยู่ในห้องอั่นพักพนักงานจั่งซี้ตลอดพี่น้องก่อนจะเข้าทำงานเนาะเพราะว่ามันอยู่นี่ถ้าถึงถ้ามาถึงไวนะพี่น้องมาถึงไวเขาก็บ่ให้สแกนบัตรก่อนเดะจ้ะอืมเขาจะให้สแกนบัตรแค่ก่อนเก้านาทีก่อนทำงานอืมเวลาออกคือกันออกหลังเก้านาทีก่อนทำงานเพราะว่าอิหยังบัดติบ่คือบ้านเราเนาะบ้านเราว่าแต่ไปฮอดล่ะฟ้าวสแกนฟ้าวรูดบัตรเนาะเพราะว่าย้านลืมจั่งซี้นะอืมอยู่นี่บ่ได้จ้ะแม่นเจ้าสิมาฮอดก่อนสองชั่วโมงสามชั่วโมงเจ้าก็สแกนก่อนรูดบัตรก่อนบ่ได้เจ้าต้องรอเก้านาทีก่อนถึงเวลาทำงานอืมจั่งได้เพราะว่าเขาเฮ็ดงานเป็นระบบพี่น้อง <coughs> เขาเจ้าเฮ็ดงานเป็นระบบคือว่าถ้าเราสแกนก่อนนี่เขาเจ้าต้องจ่ายเงินให้เราถึงแม้ว่าเราจะบ่เฮ็ดงานก็ช่างอืมถึงแม้ว่าเราจะบ่เฮ็ดงานก็ช่างเพราะว่ามันเป็นระบบระเบียบบ้านเขาเออแม้แต่เราสแกนก่อนเวลานาทีหนึ่งจั่งซี้เขาก็จ่ายเงินเดะพี่น้องเอออยู่นี่ <coughs> เขาก็เลยให้กำหนดมาว่าห้ามสแกนบัตรก่อนเก้านาทีก่อนเข้าทำงานน่ะพี่น้องบางพี่น้องก็ใส่เสื้อข้อยมักใส่เสื้อตัวนี้ล่ะอืมเสื้อบ่ซักจักเทื่อ <laughs> ใส่ใส่บ่แม่นใส่เฮ็ดงานเด้อจ้ะใส่มานั่งเพราะว่าอยู่ห้องอยู่ห้องนี้มันเย็นพี่น้องมันเย็นข้อยก็เลยใส่มันข้อยลืมเปิดไฟโทรศัพท์หน้าก็สิเป็นมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องผัวข้อยว่าไอ้คุณนั่นหยุดใส่เสื้อตัวนี้ได้แล้วว่าซั้นเพราะว่าเขาเจ้าสิหัวขวนเพิ่นว่าเออมันบ่แม่นเสื้อที่จะมาใส่ในฤดูนี้เพิ่นว่าใส่เสื้อเขาสิว่าคุณเป็นบ้าเดะใส่เสื้อหน้าสปริงอืมเพราะว่าหน้านี้มันจะเป็นหน้าแบบร้อนร้อนแหน่จักหน่อยพี่น้องอืมฝรั่งเขาเจ้าจะใส่เสื้อสายเดี่ยวใส่โชว์อันนี้สั้นสั้นจั่งซี้นะอืมเดี๋ยวเว้าความฝังสู่ความฝังว่าซั้นฟ้าวเว้าสิเว้าความฝันสู่ฟังพี่น้องอืมฝันเมื่อคืนนี่อันนี้บ่ได้บ่ได้เรียกกระแสเด้อจ้ะไม่ได้เรียกกระแสคือฝันอีหลีข้อยฝันอีหลีพี่น้องข้อยฝันเห็นไอ้ไอ้ไอ้น้องบิ๊กน้องบิ๊กที่อั่นที่เป็นอั่นผัวแพรวพราวน่ะเออเป็นผัวแพรวพราวแล้วก็น้องนาริตะแต่เมื่อคืนนี้ข้อยบ่ได้ฝันเห็นแพรวพราวข้อยฝันเห็นแต่น้องบิ๊กกับไอ้น้องนาริตะเออข้อยฝันบัดทีนี้ข้อยก็ได้ได้ไปอุ้มเนาะข้อยก็ไปอุ้มน้องนาริตะเพราะว่าไอ้จักแพรวพราวไปไสน่ะพี่น้องข้อยเห็นแต่ในความฝันน่ะคือว่า น้องบิ๊กน่ะอยู่ผู้เดียวอยู่อยู่สองคนกับลูกบัดนี้บ่มีไผเอาลูกบัดนี้ก็ไปวางน้องนาริตะไว้แบบว่ามีแต่แต่ขยะมีแต่ขี้ดินว่าซั้นดอก อือ วางไว้แบบวางนอนกองไว้แล้วก็ไอ้น้องบิ๊กก็ไปกวาดไปกวาดขยะจั่งซี้นะไปกวาดหม้องนั้นข้อยก็เลยโตนก็เลยไปอุ้มไปอุ้มอั่นน้องอ่านาริตะมาน่ะพี่น้อง อือ ในความฝันน่ะแบบว่าคือว่าข้อยคิดก่อนหรือเปล่าก็บ่รู้ เพราะว่าข้อยเบิ่งคลิปเพิ่นหลายบ่จัก เออข้อยเบิ่งคลิปเขาเจ้าหลายบ่จักข้อยเลยเก็บไปฝันเอ่อก็เว้าเว้าตามนี้คือว่าไม่ได้เรียกกระแสนะคือมาเว้าสู่ฟังแล้วก็นอนคิดว่าเอ้อข้อยนอนตื่นขึ้นว่าข้อยฝันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังวะเออหรือว่าข้อยเบิ่งคลิปเขาหลายข้อยเบิ่งคลิปไอ้น้องบิ๊กหลายกว่าหมู่อีหลีจ้ะพี่น้องอือคลิปที่คนไทยคนไทยเฮ็ดคลิป YouTube นะเออมีคลิปน้องบิ๊กกับแพรวพราวเนี่ยข้อยจะเบิ่งหลายกว่าหมู่อืมข้อยมักในการเว้าการจาการแสดงคนอื่นนี่ก็เว้าแสดงคือกันแต่ว่ามันก็สิแตกต่างกันเนาะพี่น้องอือการที่เราสื่อสื่อออกไปความหมายออกไปคำเว้าคำจามันเป็นลักษณะแบบใดแต่ว่าคู่นี้ข้อยก็ติดตามมาโดนแล้วพี่น้องอือข้อยเบิ่งดู๋ข้อยเลยเก็บเอาไปฝันบ่วะอืมและอีกอย่างหนึ่งคือว่าข้อยมีความฝันเนาะมีความฝันคือว่าเออเด็กอายุแค่นี้ทำไมเขาถึงทำได้เออเป็นหยังเขาคือทำได้เดี๋ยวเด้อข้อยเบิ่งเวลาก่อนจักโมงจักยามแล้วล่ะอืมเข้างานสายอีกล่ะกูเหลืออยู่ห้านาทีเด็กน้อยอายุแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีอืมเขาทำได้ขนาดนี้นะพี่น้องข้อยก็เลยแบบเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าทำไมเราจะทำไม่ได้เหมือนเขาทุกคนมีมือมีตีนมีปากคือกันนะพี่น้องว่าคิดแบบนี้เด้ถึงแม้ว่าเราจะทำบ่ได้ก็ขอให้ลองสักตั้งนะขอให้ลองสักตั้งอืมเพื่อได้ขอให้ลองว่าซั่นเถาะอืมถึงแม้ว่าเราจะไม่โชคดีเหมือนเขานะพี่น้องอืมความโชคดีของเขานี่หมายถึงว่าเขาโชคดีที่เขาแบบทำทำสำเร็จอืมทำคลิป YouTube สำเร็จแล้วก็สำเร็จในอาชีพทำงานเขานะพี่น้องอืมทำอาชีพการงานทุกอย่างเขาสำเร็จเขาแค่อายุยี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีอืมก็ก็มาคิดมองในตัวเจ้าของว่าโอ้เราอายุขนาดนี้แล้วแบบว่าเป็นหยังเราคือสิบ่พยายามเหมือนเขาน่ะพี่น้องอืมทุกอย่างมันต้องมีความพยายามเนาะก็บ่มีไผที่จะทำสำเร็จภายในเวลาอันรวดเร็วแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดมาปีกว่าแล้วนะข้อยก็เฮ็ดมาปีกว่าแล้วพี่น้อง YouTube อืมแต่ว่าก็ ได้ส่ำนี้อืมยอด sub ยอดวิวได้ส่ำนี้ยอดวิว ยอดวิวได้หลักสิบพี่น้องอืมแต่ว่าช่วงนี้ก็อืมก็พี่น้องก็มาสนับสนุน support เนาะก็มียอดวิวเพิ่มขึ้น สมัยแต่กี้ข้อยมียอดวิวหลักสิบพี่น้องข้อยก็เฮ็ดต่อไปข้อยก็มีความพยายามต่อไป เพราะว่าข้อยมีแรงบันดาลใจในคลิปน้องเขาในคลิปหลายๆคนที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จ บางคนใช้เวลาโดนพี่น้องบางคนใช้เวลาสองปีสามปีเขาก็จั่งสำเร็จก็มี แล้วก็บางคนใช้เวลาแค่เดือนเดียวเขาสำเร็จก็มีก็เอา ก็เอาประสบการณ์คนอื่นมาสอนเจ้าของพี่น้องมาสอนมาปฏิบัติใส่เจ้าของเนาะก็บ่ย่อท้อนะจ๊ะก็ขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่มา support อืมในคลิปคลิปที่ข้อยลงไปน่ะพี่น้องอืมข้อยก็มียอดติดตามเพิ่มขึ้นเนาะก็คลิปที่ที่มียอดวิวหลายกว่าหมู่เนาะจ้ะไอ้คลิปที่ข้อยเว้าเรื่องนั่นล่ะอืมก็บ่อยากเว้าหลายคนที่บ่มักก็มีเนาะนั่นล่ะก็ขอขอบพระคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ความเมตตาช่องน้อยๆช่องนี้ก็จะพยายามเฮ็ดต่อไปพี่น้องความฝันความสำเร็จอยู่กับที่เราตั้งใจเนาะอืมถ้าเราบ่ตั้งใจถ้าเรายอมอะไรที่พ่ายแพ้ง่ายๆสิ่งนั้นก็สิบ่เกิดขึ้นน่ะพี่น้องอืมขอให้ลองเบิ่งสักตั้งเนาะจ้ะจะเข้าไปทำงานแล้วเด้อพี่น้องอืมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะอาจจะเว้าดังบ่ได้อาจจะเว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้องก็ถ้าผู้ใดบ่ได้ยินก็ขออภัยเด้อค่ะอืมเพื่อนร่วมงานข้อยเด้อข้างหลังอะเพื่อนร่วมงานข้อยเขานึกว่าเลาออกไปแล้วเลาหายไปเป็นเลาหายไปสองอาทิตย์จ้ะพี่น้องอืมข้อยนึกว่าเลาออกไปแล้วไปแท้เลายังอยู่อยู่แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ค่ะมาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ